อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มหาเฮงรวยเวอร์คือราศี
มีคนตอบถูกไหมครับ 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 มีไหมอาจารย์เล็ง
ราศี มีนครับ ส้ม
จริงเหรอ
ไม่มีใครตอบแกงส้มเลย
จริงเหรอ
ราศีที่ในช่วงนี้มหาเฮงรวยเวอร์ได้แก่ราศีมีนถ้าราศีมีนเป็นคนคิดดีทำดีถูกศีลธรรมสู้ไม่สำเร็จสักทีเหนื่อยยากยังไม่สำเร็จสักทีเมื่อไหร่ นี่ไง ช่วงนี้5 กุมภาถึง15 มีนาคมคุณจะเฮง มหาเฮงรวยเวอร์ราศีมีนจึงต้องมุ่งหาเงิน มุ่งที่จะทำงานให้ได้เงินทั้งงานประจำงานเสริมพิเศษงานสารพัดสารพันอย่าเลือกงานเอาให้เต็มที่แล้วหลังจากวันที่5 กุมภาพันธ์ดาวการเงินของคุณ คือดาวอังคารจะโคจรมีตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดแปลว่าสว่างเจิดจรัสและดาวอังคารโคจรเป็น เกณฑ์ที่เรียกว่าลาภะกระดุมพระลาภะแปลว่าเป็นลาภ เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนึกไม่ถึงนึกไม่ถึงจริงๆขอให้คุณที่เกิดในราศีมีนสำเร็จทุกประการด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงได้ว่าราศีที่ในช่วงนี้มหาเฮงรวยเวอร์ได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ